ตอนนั้นที่มาเนี่ยเพราะตั้งใจอยากมาเจอไอซ์เลย
ใช่ครับใช่
และถึงขั้น ไม่กลับไปแล้วก็ได้เพราะว่าอยากอยู่ที่เมืองไทยกับไอซ์
ใช่ใช่ครับคิดตลอดว่าเฮ้ยเราจะทำอะไรดี ถ้าเราอยากกลับมาอยู่เมืองไทย
ค่ะ
ผมก็ไปคุยงานไว้ พอผมบินกลับไปเมืองนอก ได้3 วันสรุปงานเขาตกลง
อ๋อ
รับผมผมก็บินกลับมาเลยครับ
ก็เหมือนกับเราย้ายมาอยู่เมืองไทยอย่างถาวรเลย
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ค่ะแล้วด้วยความที่เราทะเลาะกันด้วยภาษาซึ่งแบบ สื่อสารกันยากๆมันเป็นปัญหากับการเดินหน้าในความสัมพันธ์ของเราไหมคะ
บ้างครับ
คืออาจจะทะเลาะกันบางทีเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า พอสื่อสารกันไม่รู้เรื่องมันกลายเป็นเรื่องแบบว่ายากขึ้นแล้วมันก็จะมีปัญหาเรื่องนี้ที่เรายังแก้กันอยู่เหมือนกันใช่ค่ะ
ค่ะค่ะ ในสองคนมีใครใจร้อนกว่าใครไหมคะหรือใจร้อนทั้งคู่
ทั้งคู่ค่ะ
ทะเลาะกันแรงที่สุดเรื่องอะไร
เรื่องอะไรโอ้โห
มันเป็นเรื่องเล็กๆเนาะแต่ว่าเราแบบว่า
มันเป็นเรื่องเล็กแต่เราทำให้มันใหญ่ได้อะ
พรสวรรค์จริง
<laughs> ก็ชัดเจนนะและในการทะเลาะกันส่วนใหญ่ใครง้อใครอะคะ
ผมจะแบบเป็นฝ่ายยอมมากกว่าครับแบบว่าเพราะผมไม่ค่อยอยากมีปัญหาถามว่าผมร้อนไหมผมก็ร้อน และพอร้อนกับร้อนแล้วแบบ เฮ้ยทุกอย่างมันต้องยุติ
อืม
ผมพยายามแบบทุกอย่างยูไอขอโทษนะพยายามแบบ
อืมอืม
เพราะว่าเราไม่อยากไปจุดนั้นต่อ
ค่ะค่ะ
เราไม่อยากทะเลาะต่อแบบผมพยายามแบบเบาลงถามว่าผมร้อนไหมผมร้อนแต่ผมเบาเร็ว
ค่ะอ่า
ด้วยไลฟ์สไตล์นะหรือ taste มันต่างกันไหมฮะ
อืม อืม คือระหว่างไอซ์กับผมอะเราต่างกันมากไอซ์เขาจะอยู่แบบนี้ผมจะอยู่อย่างเงี้ยชอบคนละแบบกันเลย
ค่ะ
ทั้งสองฝ่ายบางทีมันมีปัญหาเพราะว่าเราต่างกันชัดเจนฟังเพลงก็ไม่เหมือนกันดูหนังก็ไม่เหมือนกัน
Documentary
อ๋อเหรอนี่ชอบ documentary เหรอ
based on true story เท่านั้นและไม่บันเทิงอย่างอื่นเลยค่ะ
ค่ะ
อ๋อเหรอ
บันเทิงแต่แบบนี้
ค่ะ
กิจกรรมทำอะไรเราก็ไม่เหมือนกัน อาหารเราก็ไม่เหมือนกัน
เหรอ
ค่อนข้างทุกอย่างที่เราไม่เหมือนกันเลยฮะ
เขาไม่เป็นคนดูหนังอะค่ะเขาไม่ใช่คนดูหนังแล้วเขาบอกว่าอยู่กับหนูเนี่ยเขาดูหนังเยอะที่สุดแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าหนูเนี่ยชอบดูหนังหนูชอบเพราะว่าหนึ่งหนูเป็นนักแสดงแล้วหนูเกิดโตมากับหนังหนูต้องขยันที่จะดูเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองแต่พอเขาเนี่ย
ค่ะ
ไม่ดูเลย
อืม
หนูก็กลายเป็นว่า โอเคตามใจ
อืม
ตามใจเขาไม่ฟังเพลงอื่นยกเว้นฮิปฮอปแต่หนูฟังทุกเพลงหนูชอบทุกแนว
ค่ะ
หนูก็ต้องฟังแต่ฮิปฮอปตามใจเขาเยอะเหมือนกันไม่รู้ว่ารู้ตัวหรือเปล่านะ
ค่ะ
แต่คิดว่าเขายังไม่รู้ตัว
รู้ตัวไหมคะสเตฟานรู้ตัวไหมว่าเขา
ไม่รู้หรอก
พยายามจะแบบปรับตัวเองเพื่อ การอยู่ร่วมกันของเรา
ตอนนี้รู้แล้ว
ตอนนี้รู้แล้วใช่ไหม
ตอนนี้รู้แล้ว
ไม่แต่จริงๆความต่างอะเป็นเรื่องปกติ
ผมจะไม่ชอบหนังที่เป็นไปไม่ได้
อ๋ออุ้ยหลังๆมีหนังเป็นไปไม่ได้ตั้งหลายเรื่องแน่
หนังที่แบบ
ใช่แล้วหนูว่าชอบ
เดี๋ยวก่อนนะในโลกนี้ก็จะมีหนังเป็นไปไม่ได้เยอะแยะเต็ม
เยอะ
ใช่
ไปหมดเลย
มากเลย
แล้วหนูว่าชอบด้วย
ใช่ใช่แล้ว ผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมเป็นอะไรแต่ผมแปลก
อ๋อแต่ถ้าชอบ documentary เนี่ยจะไม่ค่อยเชื่อในหนังที่มันเป็นไปไม่ได้ไง
ผมอาจจะเกิดโตมาแบบนั้นนะฮะที่แบบเมืองนอกเขาแบบค่อนข้างแบบเคร่งทุกอย่างทำงานแบบทุกอย่างแบบ
ค่ะ
ตรงเกินไปอ่ะ
ความโรแมนติกมีไหมคะคู่นี้ เป็นคนโรแมนติกไหม
ไม่เลยเหรอน้องไอ
ไปถึงใครไอซ์หรือเขาเขาไม่
เขาไม่หรือเราไม่
เขาไม่หนูโรแมนติก
อ๋อค่ะ
อ๋อนี่ก็เป็นความต่างอีกอย่างหนึ่ง
รู้ตัวไหมคะว่าไม่โรแมนติกเลย
ใช่ รู้ตัวครับ